แล้ววันนี้มีโจทย์อยู่สองเรื่องนะครับหนึ่งก็คือเราเห็นครับว่าตอนนี้การก่อเหตุนั้นเบนเข็มไปยังพลเรือนหรือที่เราเรียกว่าเป้าหมายอ่อนแอนะครับจากเดิมที่พุ่งเป้าไปยังเป้าหมายแข็งก็คือเจ้าหน้าที่ของรัฐแต่จนถึงตอนนี้ครับรัฐบาลก็ยังไม่เปิดโต๊ะการเจรจาสันติสุขนะครับรัฐบาลเองก็ยืนยันครับบอกว่าไม่ได้ปิดทางแต่ขอคุยกับตัวแทนของ บี อาร์ เอ็น ที่เป็นตัวจริงเท่านั้นคำถามสำคัญก็คือวันนี้การเจรจายังไม่เริ่มและความปลอดภัยของคนในพื้นที่อยู่ที่ไหน นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับกล่าวว่ารัฐบาลไม่ยอมรับการใช้ความรุนแรงของกลุ่ม บี อาร์ เอ็น หรือกลุ่มที่ใช้ความรุนแรงโดยขอประณามการใช้ความรุนแรงเพื่อเป็นเงื่อนไขในการต่อรองครับ
ส่วนที่เป็นอยู่เนี่ยเราไม่ยอมรับเราประณามนะครับ การที่ใช้ความรุนแรงเนี่ยมากำจัดมาทำลายมาสร้างเงื่อนไขเพื่อให้ตัวเองมีอำนาจต่อรองขึ้นมาเจรจาเนี่ยเช่นการการทำร้ายภิกษุสามเณรการทำร้ายเด็กการทำร้ายคนแก่หรือการบุกเข้าไปยิงนะครับคนแก่คนพิการอะไรต่างๆอันนี้ไม่มีประโยชน์นะครับสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมามีแต่จะทำให้ คนมองเห็นการแบ่งแยกดินแดนเนี่ยเป็นภาพลักษณ์ที่เสียหายตัวเองนะครับผมคิดว่าต้องหยุด
นายภูมิธรรมยืนยันค่ะว่ารัฐบาลไม่ได้ปิดประตูการพูดคุยสันติสุขกับทาง บี อาร์ เอ็น นะคะ แต่บอกว่าจะไม่คุยกับ บี อาร์ เอ็น ชุดเดิม เพราะไม่มั่นใจค่ะว่านั่นเป็นตัวจริงหรือไม่ แล้วก็ไม่สามารถควบคุมการก่อเหตุได้ ความรุนแรงกลับเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ท้าทายครับเพราะในความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้นนั่งเจรจากันไปก็ยังลบไปอยู่อย่างเงี้ยมันมันไม่ได้อย่างนี้ไม่ใช่การเจรจาอันนี้เป็นการต่อรองอะไรต่างๆซึ่งมันไม่ควร ถ้าอยากจะเจรจาจริงบอกให้เราเงินหยุดนะทหารเราหยุด ฝ่ายประเทศฝ่ายรัฐบาลเราหยุด ฝ่ายคุณหยุดประชาชนมีความสุขสภาพแบบนี้ดีแล้วก็มานั่งคุยกันว่าสิ่งที่ต้องการจะร่วมมือกันเนี่ยเป็นอย่างไร
ขณะที่นายสุณัยผาสุขที่ปรึกษา Human Rights Watch ประเทศไทยนะครับเห็นว่าที่ผ่านมารัฐบาลไทยคุยกับตัวแทนของกลุ่ม บี อาร์ เอ็น ที่เป็นตัวจริงอยู่แล้วครับเพราะสามารถควบคุมการก่อเหตุให้ลดลงได้นะครับเขายกตัวอย่างครับกรณีที่มีการเผยแพร่ข้อเสนอหยุดยิงชั่วคราว สิบห้า วันนะครับที่ บี อาร์ เอ็น เผยแพร่ออกมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับซึ่งในมุมของนายสุณัยนั้นมองว่า เอกสารนี้ข้อเสนอนี้ทำให้เหตุความรุนแรงในช่วงเดือนรอมฎอนนั้นลดลงนะครับแต่มองว่าฝั่งไทยต่างหากที่ไม่ทำตามข้อเสนอนั่นก็คือการตั้งคณะพูดคุยชุดใหม่ขึ้นมานะครับแต่อีกด้านหนึ่งครับนายสุณัยก็มองว่าการที่กลุ่ม บี อาร์ เอ็น กำลังใช้ยุทธศาสตร์เอาชีวิตคนเป็นตัวประกันสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ควรถูกประณามครับ
เพราะฉะนั้นคนที่มานั่งอยู่ในกระบวนการเจรจารอบผ่านมาเนี่ยสภาผู้ปกครองของ บี อาร์ เอ็น เห็นด้วยทั้งสิ้นท่าทีต่างๆที่เขามาเสนอเขารับท่าทีไปตอบกลับมายังไงเนี่ยสภาผู้ปกครองของ บี อาร์ เอ็น เอาด้วยทั้งหมด เพราะฉะนั้นเรารัฐบาลไทยทางการไทยคุยกับตัวจริงมาตลอดรัฐบาลไทยเองก็มีข้อที่ควรตำหนิว่าท่าทีไม่ชัดเจนและล่าช้าในการจะตอบว่าเอาไงกันแน่กับสิ่งที่ บี อาร์ เอ็น เสนอมา บี อาร์ เอ็น ก็เลือกใช้วิธีว่าพอรัฐไทยไม่ตอบสนองข้อเสนอก็ฆ่าคนเพื่อจะกดดัน ซึ่งวิธีอย่างนี้อันนี้มันมันไม่ใช่ละ จุดนี้เป็นเป็นเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเพราะไอ้จดหมายที่เพิ่งมีการเผยแพร่ออกมาต่อสาธารณะแล้วผมก็มาแชร์ต่อเนี่ยบอกว่าเนี่ยเป็นหลักฐานที่มัดตัว บี อาร์ เอ็น ชัดเจนเลยว่าใช้ยุทธศาสตร์เอาชีวิตคนมาเป็นตัวประกัน
นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์มองว่าความรุนแรงเกิดจากสาเหตุ สาม ปัจจัยด้วยกันค่ะ หนึ่ง เป็นผลพวงจากที่รัฐบาลปล่อยให้คดีตากใบหมดอายุความ สอง ก็เป็นความไม่ชัดเจนต่อกระบวนการพูดคุยสันติสุข แล้วก็ สาม ความรุนแรงช่วงนี้พุ่งเป้าไปที่ความขัดแย้งแนวราบระหว่างไทยพุทธและมุสลิมค่ะ
ที่รัฐบาลทำได้เลยก็คือว่าหนึ่ง ให้มีการ พูดคุยกันตั้งโต๊ะเจรจาพูดคุยนะครับซึ่งแน่นอนอาจจะแต่งตั้งบุคคลใดเนี่ยก็แล้วแต่รัฐบาลแต่รัฐบาลต้องมีเจตจำนงทางการเมืองนี้อย่างแน่วแน่ชัดเจนโดยไม่มีข้ออ้างใดๆนะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าคุยแล้วเหตุการณ์มันจะยุติแต่เป็นการแสดงเจตจำนงในทางการเมืองโดยที่ไม่ใช้ความรุนแรงเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองผมคิดว่ารัฐบาลที่จะต้องทำเลยนะครับตอนนี้คือต้องหาบุคคลที่ระดับรองนายกรัฐมนตรีนะครับหรือระดับที่ ทำงานกับนายกรัฐมนตรีโดยตรงที่มาดูแลภาคใต้อย่างจริงๆจังๆเลยนะครับไม่นั้นนี่ก็จะเป็นความเชื่อมโยงตั้งแต่ รัฐบาลคุณทักษิณ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงรัฐบาลของคุณแพทองธารผู้ที่เป็นลูกเนี่ยนะครับ ก็ไม่ต่างกันซ้ำร้ายจะทำให้สถานการณ์มัน เลวร้ายกว่าเดิมครับผมต้องหาบุคคลที่รับผิดชอบอย่างจริงๆจังๆครับ
ที่ปรึกษาเครือข่ายไทยพุทธเพื่อสันติภาพครับบอกว่าตอนนี้คนในพื้นที่อยู่ท่ามกลางความหวาดกลัวนะครับไม่มั่นใจการใช้ชีวิตประจำวันล่าสุดยังมีใบปลิวขู่ฆ่าคนบริสุทธิ์ทำให้ชาวบ้านไม่กล้าเดินทางครับเหตุเหล่านี้ครับเป็นโจทย์ให้รัฐบาลเร่งแก้ไขโดยด่วนส่วนตัวรู้สึกว่าตอนนี้พลเรือนถูกใช้เป็นเครื่องมือต่อรองแล้วก็ห่วงว่ากำลังถูกใช้เป็นตัวประกันหรือไม่ถ้ารัฐบาลไม่ยอมเปิดพื้นที่พูดคุยประชาชนก็ถูกลอบทำร้าย
ที่อยากจะถามรัฐไปด้วยก็คือในในเมื่อมันมีเหตุการณ์แบบนี้นะครับ แล้วก็รัฐบอกรัฐไม่รัฐไม่คุยนะครับ หรือว่าคุยกับตัวตัวจริงเท่านั้น ในระหว่างแบบนี้ในในระหว่างที่ ปัจจุบันกับที่รัฐรอตัวจริงเนี่ย ทางรัฐเองเนี่ยจะดูแลประชาชนในพื้นที่ยังไง เพราะว่าคุณคุณต้องไม่ลืมอะว่า ประชาชนเขาก็เขาก็ต้องทำงานเนาะเขาก็ต้องออกไปกรีดยางเขาก็ต้องออกไปทำมาหากินเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวเนี่ย จะดูแลกันยังไง อันนี้อันนี้อันนี้เป็นฝากคำถามครับ
นายภูมิธรรมสั่งการให้พลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่สี่และพลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าปรับแนวทางปฏิบัติการให้ครอบคลุมโดยเฉพาะเชิงรุกนะคะ แหล่งข่าวด้านความมั่นคงบอกว่าทิศทางความรุนแรงอาจเพิ่มขึ้นเพราะว่ากลุ่ม บี อาร์ เอ็น พยายามสร้างเงื่อนไขเพื่อกดดันรัฐบาลเดินหน้าเข้าสู่การเจรจาเพื่อหวังแต้มต่อนำไปสู่การแบ่งแยกดินแดนมีรายงานว่าปลายสัปดาห์นี้นายภูมิธรรมจะเรียกหารือกับหน่วยงานด้านความมั่นคงประเมินทิศทางการทำงานและสรุปแผนยุทธศาสตร์ดับไฟใต้ซึ่งตามรายงานบอกว่ามีนายฉัตรชัยบางชวดเลขาธิการสมช.เป็นผู้รับผิดชอบในการจัดทำแผนและเตรียมลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง พฤษภาคมนี้ค่ะ
ขณะที่พรรคประชาชนครับโพสต์จดหมายเปิดผนึกนะครับแสดงความกังวลต่อสถานการณ์จังหวัดชายแดนใต้ในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาครับซึ่งช่วงนี้มีเป้าหมายเป็นพลเรือนจึงเรียกร้องให้กลุ่มก่อเหตุหยุดทำร้ายผู้บริสุทธิ์และหยุดใช้ความรุนแรงเป็นเงื่อนไขในการพูดคุยสันติสุขครับแล้วก็เห็นว่ารัฐบาลมียุทธศาสตร์ที่ไม่ชัดเจนนะครับนี่เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ความรุนแรงนั้นกลับมาปะทุซึ่งการต่อสู้รัฐบาลต้องมีความรับผิดชอบทางการเมืองมากกว่านี้และแสดงออกให้ทุกฝ่ายเชื่อมั่นครับ